สวัสดีครับผมนายนาวิน ภู่สิงห์วันนี้จะมาอธิบายเรื่องเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบกระตุ้นตัวเอง เครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบกระตุ้นตัวเองเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่นำแหล่งจ่ายกระแสไฟฟ้าตรงจาก ตัวเองในขดลวดอาร์เมเจอร์ที่ได้สร้างแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำขึ้นมา แล้วนำมาจ่ายให้กับขดลวดสนามแม่เหล็กเพื่อให้เกิดเส้นแรงแม่เหล็กบนแกนขั้วแม่เหล็ก ซึ่งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบกระตุ้นตัวเองยังแบ่งออกเป็นสามแบบ เครื่องกำเนิดไฟฟ้า แบบชัน เป็นการนำขดลวดสนามแม่เหล็กแบบชันมาต่อ สนามอาร์เมเจอร์ ซึ่งขดลวดสนามแม่เหล็กชัน ชันจะพันด้วย ลวดทองแดงเส้นเล็กจำนวน รอบมาก ค่าความต้านทานจะมากกว่าเมื่อเทียบกับขดลวดสนามแม่เหล็กแบบซีรีส์ เครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบซีรีส์เป็นการนำขดลวดสนามแม่เหล็กแบบซีรีส์มาต่อ อนุกรมกับอาร์เมเจอร์ ซึ่งขดลวดสนามแม่เหล็กแบบซีรีส์นี้จะพันด้วยขดลวดทองแดงเส้นโยง จำนวนรอบน้อย ค่าความต้านทานจะน้อยกว่าเมื่อเทียบกับขดลวดสนามแม่เหล็กแบบชัน เครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบ compound เป็นการนำขดลวดสนามแม่เหล็กแบบซีรีส์และขดลวดสนามแม่เหล็กแบบชันมาต่อรวมกัน กับขดลวดอาร์เมเจอร์ ซึ่งแบ่งได้อีกสองแบบคือ หนึ่ง แบบ long shunt compound สอง แบบ short shunt compound